จ๊ะเอ๋ ควายยิ้มตัวไหนหนู ควายยิ้มอยู่ตัวไหนนี่ โอ้ ควายยิ้ม ควายยิ้ม ควายยิ้มอยู่ไหนลูก อยู่ไหน จ๊ะเอ๋ คิ้วแต้มแก้มจ้ำ คออ่องปากคับแก้วพี่น้องค่ะ นี่ค่ะ ควายน้อยแม่ใหญ่กาฬสินธุ์ค่ะ สวัสดีค่ะ เอฟซีแม่ใหญ่กาฬสินธุ์ทั้งในประเทศและต่างประเทศ หลายมื้อแล้วบ่ได้ลงคลิปค่ะ ต้องขอโทษขออภัยนะคะ มื้อนี้แม่ใหญ่กาฬสินธุ์พาพี่พาน้องมาเบิ่งบรรยากาศยามมื้อแลงค่ะ พาหลานน้อยมาเที่ยวท่งนาจ้า มาเบิ่งควายค่ะ นี่ค่ะ นี่ค่ะ ควายน้อยยามมื้อแลง ตะเว็นอัสดง <laughs> ตะเว็นกำลังจะลับขอบฟ้าจ้า แม่ใหญ่กาฬสินธุ์ก็เลยออกมาเบิ่งท่งไฮ่ท่งนา มาดูความเรียบร้อยว่าเป็นจั่งใดนอ มื้อนี้เป็นจั่งใดนอ ควายน้อยแม่ใหญ่กาฬสินธุ์น่ะ เป็นจั่งใดนอ พะนา พะนา พอมาเห็นแล้วกับพี่น้องเอ๋ย พี่น้องเอ๋ย นะคะ ก็ถือว่าโอเคอยู่ อิ่มหญ้าบ่ก็อิ่มอยู่ล่ะค่ะ หญ้าก็มีพอได้กินอยู่นะคะ พอได้เล็มได้กิน มีเฟียง โอ้ วงเล็บฟางค่ะ <laughs> วงเล็บฟางค่ะ ก็มีให้กินอยู่ค่ะ นี่ค่ะ นี่ค่ะ เบิ่งเอา เบิ่งเอาเด้อพี่น้องเด้อ คุณตาอรุณบอกว่า บีบแกแปมๆ อย่าฟ้าวเอาเข้าคอกคุณตา ให้มันค่ำๆ ค่อยไล่เข้าก็ได้ดอก ว่าจั่งซี้นะ ปล่อยตั้งแต่ตะเว็นยังบ่เห็นตะเว็น ไล่เข้าก็บ่ให้เห็นตะเว็น หญ้าเหียนบ่เหียน อ้วนแน่นอนควายนะพะนะ แม่ใหญ่กาฬสินธุ์มีเคล็ดลับ เคล็ดลับนี่บ่แม่นออกจากความคิดและไอเดียแม่ใหญ่กาฬสินธุ์ดอก แม่ใหญ่กาฬสินธุ์เบิ่งคลิปของครูวุฒินะคะ ครูวุฒิลาวไปเฮ็ดรายการอยู่นำคุณบิณฑ์ บรบือนะคะ ควายงามนะคะ เพิ่นบอกว่าเคล็ดลับเด้อพี่น้องเด้อ บ่มีหยังมากมายนะคะ พันธุกรรมดี น้ำเลี้ยงดี ควายออกมาดีทุกตัวนะคะ แล้วก็เคล็ดลับเนาะ ยามมื้อเช้าปล่อยควายอย่าให้เห็นตะเว็น ตะเว็นอย่าฟ้าวขึ้น ยามมื้อแลงไล่ควายเข้าคอกก็อย่าให้เห็นตะเว็น ให้ตะเว็นตกดินค่อยไล่เข้าคอก จั่งใดก็อิ่มแน่นอนควายน่ะ อ้วนว่าซั่น ลาวว่า มีหญ้าบ่มีหญ้ากะซ่างอ้วนพะนะ อันนี้เป็นเรื่องจริงที่เคล็ดลับแต่บ่ลับนะคะ แม่ใหญ่กาฬสินธุ์ไปแอบไปเบิ่งแอบส่องนะคะ รายการครูวุฒิค่ะ เพราะแม่ใหญ่กาฬสินธุ์เป็นแฟนคลับเขาเจ้าอยู่นะคะ แต่เวลาเขามาเบิ่งคลิปแม่ใหญ่กาฬสินธุ์อย่าลืมกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ กดซับสไครบ์ให้แม่ใหญ่กาฬสินธุ์นำเด้อจ้า ฝูงควายแม่ใหญ่กาฬสินธุ์ค่ะ น้อยใหญ่ 25 ค่ะ นะคะ ควายน้อยควายใหญ่นะคะ ควายน้อยควายใหญ่ 25 ตัวค่ะ กำลังเบาๆเด้อพี่น้องเด้อ ตอนนี้กำลังจ่อมอยู่ ปีหน้าสิหาสายพันธุ์ดีๆ มาทับก่อน ช่วงนี้ อันนี้ก็สายพันธุ์งามเด้อ ควายแม่ใหญ่กาฬสินธุ์บ่ 135 40 บวกนะคะ 135 40 บวกนะคะ หลายแม่เลยนะคะ แม่น้อย แม่นางน้อยนี่ก็โหนะคะ หนังหนาขาใหญ่เงาหางใหญ่เบิ่งด้วยพุ้นน่ะ ควายแม่นางแม่ใหญ่กาฬสินธุ์นี่ห้าโตค่ะ แม่นหมดละค่ะ อีกปีหน้านี่ทับแน่นอนนะคะ อันนี้สาสิเห็นหน้าน้องนี่ 10 กว่าเดือนนี่นะคะ ปีกว่าๆ เห็นหน้าน้องแล้วนี่ น้องก็ได้พุ้นนะคะ ตัวน้อยๆ ก็ขี้โผงลองแรงพี่น้องเอ้ย โอ้โอ้โอ้ อ่อนซ้อน <laughs> มาเด้อพี่น้อง มาเลี้ยงงัวเลี้ยงควายนำแม่ใหญ่กาฬสินธุ์เด้อจ้า นำคุณตาอรุณนะคะ คุณตาอรุณบอกว่า ควายอิ่มทุกโตค่ะ อิ่มทุกโตนะคะ คุณตาอรุณคะ นี่นี่นี่ คุณตาอรุณแม่ใหญ่กาฬสินธุ์นะคะ แหม นี่นะคะ นับแล้วค่ะ มีอาการนับแล้วค่ะ นับควายแล้วค่ะ ครบบ่ 25 โตนี่นะคะ 25 โตนี่ครบบ่ <laughs> นับอยู่ในใจค่ะ แต่ออกเสียงแม่ใหญ่กาฬสินธุ์ได้ยินนะคะ <laughs> บ่ได้ออกไป เขาก็กินอยู่ในแปลงหญ้านี่แหละค่ะพี่น้อง เหี้ยนก็ให้กินอยู่นี่แหละค่ะ นะคะ เคล็ดลับก็คือปล่อยตั้งแต่ยังบ่เห็นตะเว็น ไล่เข้าคอกกะเคล็ดลับก็คือให้ตะเว็นตกดินค่อยไล่เข้าคอกนะคะ ช่วงนี้ควายน้อยแม่ใหญ่กาฬสินธุ์ควายยิ้มก็มีเด้อพี่น้องเด้อ นี่ฝูงควายน้อยแม่ใหญ่กาฬสินธุ์เบิ่งดู นั่นน่ะ ตัวควายยิ้มเนาะ ควายยิ้มนอนอยู่น่ะค่ะ ตัวนี้ควายยิ้มเด้อค่ะ ควายยิ้ม ควายยิ้ม เข้ามาหายายเร็วเร็วเร็ว เผือกน้อยก็มีนะพี่น้องเด้อ เผือกน้อย เผือกใหญ่ เผือกนางนะคะ เบิ่งแล้วก็คือความสุขสำหรับแม่ใหญ่กาฬสินธุ์ยามมื้อแลงนะคะ มื้อแลงมาถ้าเห็นงัวเห็นควายอิ่ม ก้นบานหลังแบนนี่ โอ้ย ความสุขแม่ใหญ่กาฬสินธุ์ค่ะ นะคะ หลังจากออกจากรายการเรียบร้อยแล้วก็มาคอกควายนะคะ พอมาเบิ่งคอกควายก็ยกโทรศัพท์ขึ้นมาบันทึกคลิปนะคะ เปิดช่องยูทูบให้พี่ให้น้องเฮาได้เห็นความน่าฮัก ความสุขเล็กๆน้อยๆ เอามาฝากกันเนาะค่ะคุณยายเนาะ เข้ามาเบิ่งแล้วอย่าลืมกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ กดซับสไครบ์นะคะ ใส่ตะไคร้ใบมะกรูด เบิ่งพุ้นน่ะ ฝูงควายน้อยแม่ใหญ่กาฬสินธุ์น่ะใหญ่ไว ใหญ่ไวเด้อคุณยายนะคะ ใหญ่ไวอีหลีค่ะพี่น้อง ควายยังสิได้ ใช้สิได้ 2 เดือน 3 เดือนหนึ่งเด้น่ะ 2 เดือนก็มี 3 เดือนก็มีนะคะ ตัวออกก่อนออกหล้า พี่น้องคะ ก้นบานเลยนะคะ หญ้าพุ้นนะคะ อันนี้คือ อันนี้เจ้าโชคอุทัยนะคะ หลานเงินอุทัยนะคะ นี่นะคะ นี่ นี่ ทับแล้วค่ะ ฟันน้ำนมนะคะ เบิ่งดูขนาดบ่เจอหาหัวอาหารเด้อพี่น้องเด้อ เขาท้ายหำ ไข่เสมอ เหง้าหาง กระดูกใหญ่นะคะ ลำกระดูกใหญ่ค่ะนี่ ควาย 2 ปี ควายน้ำนมนะคะ ทับเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะ ตัวใดออกมา เขาเจ้าไล่ปั๊มเมิดพี่น้องเอ๋ย ตัวใดออกมาได้เดือนกว่า เขาเจ้าไล่ปั๊มเมิดนะคะ ปีนเก่งขนาด แม่นางตัวนี้ท้องเลยค่ะ ตัวนี้ แม่นางตัวนี้ท้องนี่ค่ะ ท้องแล้วเป็นที่เรียบร้อยนะคะ นี่จะออกมื้อใดเดือนใดนั่นล่ะค่ะ นี่ เห็นบ่คะ เป็นกะอยู่ประมาณนี้ อยากให้เอาภาพงามๆมาฝากพี่ฝากน้องเฮานี่ล่ะค่ะ บ่มีหยังมากมาย มาเบิ่งควายน้อยกันยามมื้อแลงมาพี่น้องเอ้ย โอ้ย เป็นตาออนซอนนะคะ อย่าลืมเข้ามาเบิ่งแล้วกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์นะคะ เอาไปแล้ว ไปแล้ว มื้ออื่นพ้อกันใหม่นะคะ คลิปหน้าค่ะ คลิปนี้ลำลากันไปก่อนค่ะ สวัสดีค่ะ นี่ผู้ที่อยู่เบื้องหลังค่ะ ผู้ที่อยู่เบื้องหลังนะคะ ผู้ที่อยู่เบื้องหลังความควายอ้วนควายงามพี่น้อง